เรื่องบ้านบ้างซื้อทงซื้อที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ซื้อที่เรียบร้อยครับถมที่อยู่แล้วก็ออกแบบบ้านตอนนี้ก็มีแบบบ้านในใจแล้ว
เออเงินสดไหม
ครับผม
ที่เนี่ยซื้อเงินสดไหม
สดครับ
สดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นสไตล์แบบว่าไม่ผ่อนไม่จ่ายไม่เป็นหนี้
ไม่ครับผมแล้วก็ทีเดียวครับเพราะว่า เราก็ใช้เงินเก็บเราเนี่ยแหละครับผมที่แบบทำงานมาตั้ง2-3
อืมอืม
ปีเนะครับในการไปซื้อที่ตรงนี้
เออ เออแล้วกลับบ้านนี่คือวางแผนเป็นเงินสดเหมือนกันไหมฮะครับ
กลับบ้านเหรอครับ ขอดูก่อนแล้วกันครับผมว่ามัน
จะไหวไหม
จะขนาดจะขนาดไหนครับผม
เออมีตั้งเลขกลมๆไว้ไหมลูกว่าเราจะเอาประมาณราคาประมาณเท่านี้แหละไม่อยากให้ budget มันเกิน
เอาจริงๆก็ไม่อยากให้เกินสัก10แล้วกันครับผม
เออ
สัก10ก็ถ้าสร้างเองด้วยในราคา10 ล้านผมว่าก็น่าจะได้บ้านที่แบบพร้อมในหลายๆด้านแล้วล่ะครับ
อืม เออ ที่บ้านว่ายังไงบ้าง
ที่บ้านโอเคครับที่บ้านสนับสนุนมากๆเลยครับเพราะในการเรื่อง ซื้อที่หรือว่าถมที่หรือว่าออกแบบบ้านอะไรพวกเนี้ยที่บ้านก็คือเป็นคนดูให้ซะส่วนใหญ่ด้วยครับ
เออก็คือคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยแต่ก็คืออยู่ในกรุงเทพใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ กรุงเทพครับ
ที่ดินแพงไหม
ไม่แพงครับผมแต่เพราะว่า ผมซื้อไม่ไกลจากบ้านเดิมเท่าไหร่ด้วยครับผมแต่ว่า
อ๋อ
คาดว่าในอนาคตน่าจะแพงขึ้นครับผมเพราะว่าเขาก็เริ่มมีแบบมี
เออ
BTS มีอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วครับผมและที่เหตุผลหนึ่งที่ซื้อใกล้บ้านเดิมเพราะว่า
เออ
เราเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับผม
แต่ว่าเราเป็นสาย invest เหมือนกันใช่ไหมแบบว่า investment เหมือนกันแบบการลงทุนวางอนาคตยังไงอะไรอย่างนี้
ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ ต้องวางแผนแหละครับเรื่องพวกนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่วางแผนทำแบบไม่มีระบบระเบียบมันก็บานไปเรื่อยๆครับ
เออเอออันนี้ก็คือต้องควบคุมด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
เออหวังว่าอนาคตจะเป็นมหาเศรษฐีที่ดวงที่ดินอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้โห ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเหมือนกันครับผมเพราะว่าด้วยที่ดินอะไรพวกเนี้ยเวลาผ่านไปยังไงราคามันก็ขึ้นอยู่แล้วด้วยครับ
เออ เออ
ถ้ามีที่ดินเยอะก็ดีเหมือนกันครับ
ก็ถ้ามีเงินก็ซื้อเก็บไว้เรื่อย
ก็จะพยายามครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อแหละครับ <laughs> คุณพ่อจะชอบเรื่องพวกที่ดินเรื่องอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่
ๆเออเออ เออกี่ปีเขาจะได้เข้าอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ย
คาดว่าไม่น่าเกิน สักสามแล้วกัน
สัก3 ปีเนาะ
สัก 3 ปีแล้วกันครับ
สร้างให้มันดีๆไปเลยเนาะ
ครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ